สวัสดีจ้า ขอต้อนรับเข้าสู่บ้านน็อคดาวน์แม่ออมสินเมืองสุพรรณ พาทุกคนมาชมบ้านทรงมุกซ้อนหรือว่าทรงมะลิซ้อน ตัวบ้านกว้างสามเมตรสามสิบ ยาวเจ็ดเมตร มีหนึ่งห้องนอน หนึ่งห้องน้ำ หนึ่งครัวโล่ง หนึ่งระเบียง พร้อมด้วยระบบน้ำ ระบบไฟ หลังนี้นะคะก็จะมีความแตกต่างออกไปอีกเล็กน้อยนะคะ ราวระเบียงและราวบันไดเป็นลูกกลึง มีเสาอยู่ด้วยกันทั้งหมด แปด ต้น ขนาดหน้าเสาจะเป็นขนาดมาตรฐานที่ทางร้านใช้ คือ หกคูณหก นิ้ว หน้าต่างนะคะก็เปิดแบบบีโก้ แถวละสามบานหลังนี้เป็นงานสั่งผลิตนะคะ ก็จะมีความแตกต่างออกไปอีกเล็กน้อยนะคะ จากหลังอื่นๆตัวระเบียงนะคะ ก็กว้าง สามเมตรสามสิบ ยาว หนึ่งเมตรห้าสิบเซน มีที่นั่งนะคะ สอง สองฝั่งด้วยกันนะคะความแตกต่างจากหลังอื่นๆ อย่างแรกนะคะ สำหรับหลังนี้คือประตูด้านหน้า จะเป็นประตูแบบเปิดกว้างนะคะ เปิดเข้าด้านใน ซึ่งบ้านทุกแบบทุกขนาดนะคะ ก็ประตูด้านหน้าส่วนใหญ่นะคะ จะเป็นประตูไม้บานเลื่อนบานสไลด์นะคะ แต่ว่าหลังนี้นะคะ ก็จะมีความแตกต่าง ก็เป็นประตูเปิดกว้างนะคะ เข้าด้านใน ในกรณีงานสั่งผลิตนะคะ ก็แจ้งได้นะคะว่าต้องการประตูแบบไหนนะคะ ความสูงของเพดานนะคะ อยู่ที่ สองเมตรห้าสิบเซน แล้วก็เพดานหลังนี้นะคะ ก็จะเป็นเพดานเรียบๆนะคะ ก็ถ้างานสั่งผลิตนะคะ ก็แจ้งได้เช่นเดียวกัน ความแตกต่างอย่างที่สองนะคะ จะเห็นได้นะคะว่าลูกค้านะคะต้องการให้เดินไฟแบบลอยนะคะซึ่งโดยปกตินะคะ ก็จะเป็นการเดินไฟ เอ่อ ใต้เพดานนะคะ กรณีงานสั่งผลิตก็สั่งได้เช่นเดียวกัน ส่วนความกว้างของห้องนะคะ หรือความกว้างของระเบียง ก็สามารถสั่งได้นะคะ ว่าต้องการให้กว้างยาวเท่าไหร่นะคะ ในกรณีงานสั่งผลิต ก็แจ้งได้นะคะ ถ้ามีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมนะคะ ทางร้านก็จะแจ้ง ส่วนตรงนี้นะคะก็จะเป็น พื้นที่โล่งนะคะ ที่สามารถทำครัวได้นะคะ แล้วก็มีประตูไว้ด้านหลังนะคะ ไว้สำหรับต่อเติมนะคะ กรณีงานสั่งผลิตนะคะ ก็แจ้งได้เช่นเดียวกันนะคะ ว่าต้องการให้ห้องน้ำนะคะ กว้างยาวเท่าไหร่นะคะ ก็แจ้งได้ ส่วนของห้องน้ำนะคะ ก็สามารถที่จะเลือกโทนสีกระเบื้องได้นะคะ ถ้าต้องการที่จะติดเครื่องทำน้ำร้อนนะคะ หรือเครื่องทำน้ำอุ่นในห้องน้ำ ก็กรณีงานสั่งผลิตนะคะ ก็แจ้งได้เช่นเดียวกันนะคะ ถ้ามีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมนะคะ ทางร้านก็จะแจ้งนะคะ เพราะว่าส่วนของทางร้านนะคะ ไม่ว่าจะเป็นอุปกรณ์ต่างๆนะคะ ที่ติดตั้งไปกับตัวบ้านนะคะ ทางร้านก็จะจัดให้ตามมาตรฐานที่ทางร้านใช้นะคะ ถ้าลูกค้านะคะ เอ่อ ต้องการที่อยากจะได้ เอ่อ อุปกรณ์นะคะ ที่ถูกใจนะคะ ก็ซื้อมานะคะ ทางร้านก็จะติดตั้งให้ แล้วหลังนี้นะคะ มีความพิเศษเพิ่มมาอีกหนึ่งอย่างนะคะ ก็จะเป็นตรงนี้นะคะ คือประตูบานสไลด์นะคะ เปิดได้ฝั่งเดียว กรณีงานสั่งผลิตนะคะ ก็แจ้งได้นะคะ อย่างที่บอกนะคะ ว่าถ้ามีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมนะคะ ก็ทางร้านก็จะแจ้ง สำหรับผู้ที่สนใจนะคะ ก็สามารถติดตามงานได้นะคะ ทั้งสองช่องทางนะคะ ทั้งทางเพจนะคะ และก็ใน YouTube ถ้าต้องการข้อมูลอื่นๆเร่งด่วนนะคะ ก็แนะนำให้โทรสอบถามนะคะ ถ้าต้องการที่จะมาชมบ้านจริงที่หน้าร้านนะคะ แนะนำให้โทรสอบถามก่อนนะคะ เพราะว่าจะมีงานให้ชมนะคะ เป็นช่วงๆ เป็นการผลิตงานไปนะคะ จัดส่งไป ถ้ามีคำแนะนำติชมตรงไหนเพิ่มเติมนะคะ ก็คอมเมนต์แสดงความคิดเห็นเข้ามาได้ ยังไงก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ช่วงนี้นะคะก็ใกล้ที่จะหมดโปรโมชั่นจัดส่งฟรีแล้วนะคะ รีบจับรีบจองกันเลยนะคะ รอติดตามคลิปถัดไปนะคะว่ามีอะไรมาให้ชม กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะคะ เวลาลงคลิปนะคะ ก็จะได้รับการแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดโปรโมชั่นดีๆนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามและรับชม และพบกันคลิปถัดไปนะคะ ขอบคุณค่ะ